แล้วมันก็ถือขวานคนละคนเนี่ยก็ไอ้ฝาก
เราจับโป้งของไง
ถือขวาน
แต่ว่าแก้เป็นผู้
เออ
ผู้บริสุทธิ์
คอนเทนต์ไงไปบุกบุกเซิร์ฟไงคอนเทนต์บุกเซิร์ฟ
เออแก้แก้
แก๊งคนนิยมบุกเซิร์ฟ
มีกองโจรนะ
เย่ได้ฟอไอ้เหี้ยคือทำฟอร์จูนไอ้เหี้ยแบบอยากได้เหรอไปเก็บผักอีกกูปลูกให้แล้ว
อืมเก็บสิวะ อยากได้ก็หาเอง
ไหนบีรูทเหรอ
ก็
แครอทบีทรูท
ง่ายๆฟาร์มฟาร์มปลูกไว้ง่ายแครอทมาฝรั่งปีกรูตอนนี้บีบยาวออกแล้วแม่งปลูกแล้วได้แต่เมล็ดไอ้สัตว์ฟอร์โจปลูกได้เมล็ด
ไม่ได้รวมอยู่นะเว้ยก็นี่ลงแล้วเดี๋ยวลงอันนี้ถาดหนึ่งแล้วก็ลงทานเผ็ดอีกถาดหนึ่งมาทั้งถาดเลยไหมเดี๋ยวกูค่อยไปจกกินก่อน
อ่ากูรู้ไอ้เห็นมันรู้เปล่าว่าบอลเกตอะแม่งมีอาร์คแม่งเป็นอาร์คเซอร์ไวเวลไอ้สัตว์
เหรอ
เลี้ยงสัตว์ได้อะไรพวกนี้เหรอ
ไม่มันมีโลกไดโนเสาร์
โอ้
แล้วไม่มีมันต้องกิ้งก่าไอ้เหี้ย
ถึงเงินจะกลัวกูก็ไม่ได้ใช้เงินเลยนะไอ้พวกนั้นอ่ะกูติดปัญหาเรื่องครอบครัวอยู่ไม่ใช่แบบนั้นหรอกแม่กูเขาโมโหไงกูไม่อยากให้เขามาอารมณ์เสียเพิ่มไงไม่ก็กลัวต้องเอาเงินตรงเนี้ยที่จะมาเลี้ยงพวกมึงอ่ะมาเติมบางส่วน มันไม่ถึงพันสามหรอก แต่กูค่อยๆเก็บเรื่อยๆก็ได้ ถ้ามันเปิดเรื่อยๆใช่ไหมกูคิดแบบว่ามันเปิดฟรีเปิดเรื่อยๆแม่งไม่น้อยแค่เว้ย
เออไม่นอนกันเหรอวะหรือว่าใกล้ปีใหม่แล้ว
ไอ้เหี้ย
เออ
ตีสี่มันยังเล่นแล้วผมเจ้ามากผมลงหมูแล้วผมของตกหมดเลย
มันทำโง่ไหม
ได้แล้วไง ไม่มันไม่ทำโง่อะมันมันก็บอกว่าไอ้เอาโง่เอาโง่ไปนะมันช่วยมากขึ้นไม่แล้วนะใช้ขวานก็ดีแต่เอาของนี้พอไอ้เหี้ยกินเบรกแล้วเพชรวะทำเบรกเก็บก็ได้นะทำเบคอนก็ได้
กูตายเถอะ มันเหมือนเป็นเด็กเถิดเพชรอะ
เฮ้ยผมเจอเพชรแล้วว่ะ
ไม่เก็บเลยนะ
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำเพิ่มนี่อะไรพริกเปล่าวะ
ใช่
อ๋อกระเทียมอ่ะ
ลงเหมืองลงเหมืองเอาเพชรเสียเอาเพชรกลับมาฝากขอเอ็มเมอรัลแทนได้ไหมของเหล็กก็ได้
เอาเหล็กมาปั๊มไอ้ค่าย ABC ไอ้สัตว์แล้วโลกของมึงแม่งบอกว่าจะมาปั๊มใช่ไหมไม่ขายไอ้สัตว์มาถึงขายชุดเพชรละ
ถ้า
ไม่รับซื้อไอ้เหี้ยต้องผลิตเพิ่มอีกคนหนึ่ง
ไม่งั้นมึงตัวขายอุปกรณ์ไอ้เพชรอะมันนั่งไอ้ไม่รู้ว่าไม่เคย
ที่มึงบอกรับซื้อเหล็กอะมึงบอกเอาที่แบบเออรับซื้อเหล็กอะแบบเอาให้มันได้ผ่านรับรับเหล็กอะ
ยังไงเทคอะอยากเป็นงับไปชมภัยอะไรน่าไปลงเหมืองอะแล้วก็มึงก็มึงก็หยิบแบบอะไรอะมึงไม่ต้องขุดนะมึงก็แบบรอมันโกงยิมก็ไปเก็บของแล้วบอกว่าแล้วบอกก็บอกเอ้ยหนีหนีบอกแม่งโดนอะเอ้ยหนีแล้วความจริงมึงไม่หนีมึงเข้าไปเก็บของ แล้วก็แบบเอาของให้ไป
ไอ้ creeper อยู่ด้านหลังรีบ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 วิ่งเออแล้วกูก็
เนี่ยถ้าถ้ามึงมีโล่นะมึงปลอดภัยไปเกินครึ่งแล้วอะถ้ามึงไม่โดน creeper ระเบิดหลังกับยิงหลัง
ว่าเกลแม่งยิงเหี้ยมากเลยแม่งยิงแม่งยิงเอ็มบอกว่าแม่งยิงแรงเลย
มึงไปหลังไปปรับหนทางไหมแล้วแบบตั้งคาคือ skeleton เกิดเยอะๆหน่อยกูกรีดเราแล้วคนหนึ่งอะ
เยอะดิเหี้ยกูปักท้องกลับไปปักท้อง
สำหรับกูนะ creeper กูไม่อะไรมาก แต่กูอะเกลียดตรงที่มันระเบิดบ้านได้ แต่ไอ้เหี้ย skeleton อะ
creeper ที่นี่แม่งเปิดแรงแรงกว่าปกติด้วย
อืมแต่กูว่ากูเกลียด skeleton มากกว่า
ใช่กูเกลียด
ใช่
แม่งยิงอะกูหลบปึ๊บปึ๊บพอเข้าไปใกล้ไม่ยิงใส่เลย
ใช่
มันรวมมาก
คือถ้ามีโล่มันจะปลอดภัยขึ้นนะ
เออมันตีนไม่ใช่
creeper กูหักคะแนนตรงที่ว่ามันระเบิดไอ้เหี้ยยิวตายต่อหน้ากูกูเลยรักมันเหี้ยพี่ทำไมพี่ต้องไปทำลายเบอร์รี่พวกนั้นด้วยตุ้มตายเลยสัสตรงป่าไม้กูตายเลยไอ้เหี้ย
เนี่ย หมู่บ้านที่ไม่มีของจะแดกไอ้เหี้ยเพราะอะไรแล้วแบบ พอพอเรามีของเจ๊อะมันเอาไปคนเหมืองแล้วมันก็ปึ้งโอ้ยพี่แตก
แล้วมันก็ตายในเมือง
แล้วผักก็มาผักแม่งก็ติดลบ
กูจะผู้บริหารเริ่มไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งแบบกูเล่นเนี่ยไอ้เทคกูแบบกูไปไอ้มันมีคนมาแจกไอ้สามเพชรกูก็เอามาสามเพชรแหละแล้วมันมีไอ้น้องคนนึงแม่งเดินมาพี่ผมขอไอ้นั่นหน่อยผมจะไปลงเหมืองผมไม่มีที่ขุดแล้วแม่งเห็นกูมี pickaxe แล้วกูกูทำคอกูแล้วจะไปขุดถังมาบอกขอจะหน่อยพี่แล้วไม่ไอ้เหี้ยแม่งเอาขวานมาตีกูไอ้สัสไอ้เหี้ยมันเอาขวานมาตีด้วยอะไอ้เหี้ยคนไอ้เหี้ยตรงที่แบบมันเป็นนักเป็นนักไอ้ไก่ก็แม่งเป็นครูดมเอาง่ายแบบมันเข้าหาทางหาที่กับครูอะมันเอาขวาปากกาไว้จัดช่วยกู
เหี้ยเถื่อน เด็ด
เออดีดีดี
มิตรภาพเอ้ยมีเอมเมอรัลไหมอ๋อไม่มีเอ้ยมีหนังสือไหมอ๋อมีเอาไปเลย
นี่ไงนี่มันอะไรกันนักธุรกิจจับมือกันเหรอไอ้สัส
เนี่ยเคยบอกแกไข่ไก่กลางอาเขต
ไปมาแล้วเลย
แล้วมันทำอะไรไม่ได้หรอกมันทำไข่ต้มอยู่
รถไฟ
ไอ้เที่ยงละ
ในนี้พวกมึงกินเหล้ากันหรือเปล่า
อืมเออกูกินได้กูไม่กิน
มึงก็เหมือนกูอะแย่
กินกินได้คือกินได้กินกิน
ถ้า แต่เพื่อนผมในสมัยมต้นแม่งแดกเหล้ากันเยอะ กูก็มึงกับง่ายจะคล้ายๆกันปะมีเพื่อนสมัยมต้นมปลายแดกเหล้าอยู่
ไอ้ไงห้องกูแก่ได้ไปครึ่งห้อง
เออเนี่ยสภาพเนี้ย
เพราะกูอยู่สายสิญกระท่อมมันก็กิน
พ่อกูก็เก่งแต่กูไม่อยากแดกเพราะว่าเห็นพ่อกูเคยเห็นพ่อกูเมาเข้าไปห้องเข้าไปนอนในห้องน้ำ
พ่อกูอะน้าน้ากับแม่กูอะพาอาบน้ำอะตอนเมาตอนนั้นอะ
อืม
เราเลิกเป็นสิบปีแล้วนะกูไปขอเขาเขาเลิกเลยเนี่ยลูกขอที่พ่อเลิกเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยผมก็เคยขอพ่อผมเหมือนกัน
ด่ากลับเหรอหรืออะไร
แค่ขอขอแบบไอ้ก็สูบบุหรี่ใช่ไหมแค่ก็รู้ว่าสูบหัวคืออะไร
มันอยู่ใกล้มือผมที่สุดครับ เอาไหมเดี๋ยวป้อนเลย
เหรอพ่อยังอยู่เหรอเนี่ย
ไม่เจอมาแล้วตอนนี้มัน มันมันก็อยู่ในที่เดียวกับกูนะ ถ้าตำบลกับอำเภออะที่มันเด้งมาตอนนั้นนะย่าเด้งโทรศัพท์ที่ว่าตำแหน่งกูนะจะทำให้ตำแหน่งไม่เหมือนของกูเลย
แต่บอกอยู่โรงเรียนเดียวกัน
ก็มัธยมปลายอะกับมัธยมต้นใช่โรงเรียนเดียวกันเพราะไอ้ยูมันเรียนแค่มปลายอะ
มึงจบมาแค่มปลายเหรอเออ
ใช่จบแค่มปลายแล้วไม่ได้เรียนต่อ
กูแค่เผื่อว่าแม่รู้จักอยู่ไหม
อันนี้มันคือ อันนี้มันคืออะไรนะ
หมูอ่ะ
เนื้อมั้ง
เนี่ย
กินเปล่าเนื้อ
เออ
กูกินไม่ได้
กินได้
เอ้า
งั้นก็โซสิ
ก็กูจะถามไงว่ามันคืออะไรกูจะได้สั่งเพิ่ม
อร่อยอ่ะใช่
แม่ง
ไม่ไม่ไม่
นะมึงมึงมึงทำเนี่ยนะ
มึงมึงเชื่อไหมกูกูนึกว่ามันแบบกินไม่ได้ กูก็ตกใจ บอกไอ้เหี้ยซวยกูใส่เพื่อนกูแดกไม่ได้อะเปล่าไอ้เหี้ยมันอร่อย
อร่อยเลยเอ้ยไม่ได้กินบ่อยๆนะเว้ยเนื้อ
กูเลยไม่ฟังหมูอะอะไรเนื้อ เนี่ย
ไอ้ที่กูไวเหมือนกันเลยแล้วผมผมขอหมูกระบอก
ฮะ
หมูหมูกระบอกไงก็อย่างเงี้ยหมูแท่งๆอยู่ในกระบอกเออง่ายๆดัง
เท่าไหร่
ๆเอาเอามาสามเอามาสอง
กูตะกร้าอ่ะอันนี้อะไรวะเนื้ออบลายเนื้อเหี้ยสั่งแม่งสักสองไปแล้วสไลด์อีกสองนะ
อืม
สั่งไปหกแล้วนะรวมก็เป็นหกอะเอาแค่นี้ก่อนนะ
ได้ได้ อย่าอย่าเอาไข่มาเยอะ
เนี่ยแค่นี้พอไหมไม่จะเอาอีก
เอาเอาเอาเฮียลาวา
เอาวันชีสไข่จะกดเรียบร้อยที่กดสั่งเราจะเกรดสามมันมีหลายอาชีพเนี่ย
มีง่างย่อยด้วยขากย่อย
อืมย่าเป็นคนเลี้ยง
ไอ้เนี่ยกูกูอยากเล่นไงไอ้กูอยากเล่นนักกวีกับไอ้น่ะมังอ่ะที่มันต่อย
อ๋อท้าสายต่อยเคยนี่อยู่รู้อยู่รู้อยู่ไอ้พวกอาชูล่าป่ะหมัดอาชูล่าอย่างเนี้ยของสายพาอันนี้กูอ้างอิงจากแรงน่าล็อกนะไอ้พวกพาสายต่อยอะเนี่ยเซนเราต้องลุกล้ำตรงนั้นแล้วอะ
แล้วเรามันเผลอ
อย่า <coughs> อย่าทำให้ผมต้องอดตาย
แค่นี้มันไม่พอไงมันเป็นเซนถ้วยยังไม่พอ
<laughs> ยังไม่พออีกเหรอ
ก็กินเรื่อยๆนี่กูจะบอกว่าตอนเช้าอ่ะแปดโมงอ่ะกูแดกข้าวตอนเช้ามาด้วยนะ
เออ
ก็เพราะขยาย
ก็
แล้วประเด็นคืออะมันไม่ทำให้กูอิ่มนั่นกูอยู่
เนี่ยเหมือนอาหารเหมือนอาหารเรียกน้ำย่อยอะ
ใช่
เนี่ยผมตื่นมาสิบโมงครึ่งไอ้เหี้ย
กูตื่นมา
มึงโทรไปกูแค่ห้องไอ้กามึงได้แบบครึ่งทุกวัน
เฮ้ยไปไอคาไหมไปเทิร์นเหมือนกันนะ
ฮะ
ไอคาแพทเทิร์นแพทเทิร์นกับสเกลตัน
กูไม่มีแบ็คเกียร์ไงมันลงมาเกียร์
ไอคาไอคายิงหัวสองทีแตกไอ้สัสหมวกแม่งไร้ประโยชน์ไอ้เหี้ยโล่แม่งมีประโยชน์กว่า
ผมทับโลกอย่างเดียวเลย
กูจำได้ตอนนั้นไอ้สัสยิงหัวไอ้เหี้ยหัวแดงรอดเสร็จเอื้อเราตายห่าแล้ว
ขาดว่ะอุ้ย
อย่าอุ้ยอย่าหันไป skeleton มันยิงมึงอยู่ ผู้ประสงค์ดีเฮียเขาจ้องจะเล่นมึงอยู่
รีวิวความรู้สึกที่ได้กินหน่อยฮะ
อร่อยดีครับ
เออ แล้วแล้วคอดัสอะฮะ
นี่ไหม
ไก่อะกวก
เออ โอ้เต็มเลย
โอ้ย เมื่อไหร่เมื่อไหร่เนื้อกูจะหมดวะ
คุณได้รับฉายาใหม่ คุณคือ Nightmare of Pork ฮะ เอ้ย Nightmare of Meat นะเนื้อไอ้คนละ
อันนี้ทำไม
คุณแม่งกินช้าอะ
นี่เอ้าอี
ได้เนื้อสัตว์ไอ้สีฟ้าอ่ะมันเป็นไหนแบบ
เออมันในน้ำดำไงราฐานะเราแม่งเป็นโจรชั่ว
โจรชัวร์
ย่ามันบอกว่ามันข้ามกำแพงใช่ไหมกูก็เลยตีกูว่ากูเป็นโจรแล้วอะไอ้เซนของเราสุกละรีบแดกอะเออรีบ
บอกไงอะ
เออช่ำๆ
เนี่ยผมทำฟาร์มคู่แข่งว่ะผมต้องไปจัดการคู่แข่ง
เออต้องจัดการคู่แข่งแล้ว
ก็คุณคุณก็ไปทำในงานฟาร์มฟาร์มไผ่
อะไรนะไผ่อะ
เออฟาร์ม
ทำอะไรวะเซนฮะทำอะไรวะเมื่อกี้
ทำอะไรดีคืนนี้ บุกเซิร์ฟมันเหรอ
เอาไปอ่ะแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกันแล้วก็เล่นไปก็แล้วพอพอบอกว่ามึงแค่ไปลงเหมืองไหมก็ลงไปกับแม่ แล้วพอแม่งตายเราอยากตายแล้วแกล้งทำเป็นหนีกันเราไปเก็บของแล้วก็
กูครับมึงคุยใน Messenger ไอ้สัสไม่รับคุยใน Messenger เอาไหมคุยมีโปรแกรมอีกโปรแกรมคุย Messenger ไอ้เหี้ยสร้างกลุ่มกองโจรเนี่ยเราจะเราจะทำเหี้ยอะไรมันดีวะเนี่ยเอาไงกับไอ้เหี้ยนี่ดี
เออ
ก็ตอนนี้จากในเซิร์ฟกูกูต้องไปหาไข่ไก่ จะได้ทำฟาร์มไก่ฟาร์มเวล
อ๋อ
ไม่อะถ้ามีไข่ไก่อะแล้วก็จะประหยัดเรื่องอาหารยากไงกูจะได้เอามาฝรั่งไป เอาไปให้หมูแดกที่ฟาร์มเวล
เอาหมูมันแดกมาฝรั่งเหรอ
โอ้มันแก่กันยาวหมด
เออดีนะ
เป็นข้าว
กูคิดว่ามันแดกแค่แต่แครอทเดียวมันตลอด โอ้ยร่วงว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ
กูโดนเขาเรียกว่าวิชาน้ำมันที่กระเด็นใส่
ต่างกันไหมเหรอวะสเตล
ฮะ
สเตล
เออกูฝันร้าย
แล้วปรับใหม่เปิดได้แล้ว นี่ไม่ใช่สมอตี้
มึงเชื่อไหมตอนแรกไอ้เถงไม่อยู่ตัวเนี้ยกูแอบจกแม่งไปชิ้นหนึ่ง
เออ
เด็กแอบมากลับใหม่ได้แต่ว่าไม่บอกตรงนี้แดกเนื้อไปแค่สิบ
ผมโอ้ยเฮียนี่แม่งแดกแต่เนื้ออีกคนนึงแม่งสั่งอะไรมาแดกก็ไม่รู้ ขอเองอ่ะผู้จัดการชอบเฮียแดกแดกเขาชอบแดกไข่ต้ม
ไข่ต้ม
กูแม่งรอดแต่เนื้ออย่างเดียวเลย
ก็เป็นยังไงบ้างครับผมคุณผู้ชมทุกคนกับการรีวิวซุกี้ตีน้อยกับเพื่อนๆของผมนะครับผมก็ส่วนตัวก็คืออร่อยดีฮะอร่อยเหาะมากเลย ก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับผม และคลิปนี้ก็คือคลิปส่งท้ายปีก่อนที่จะขึ้นปีใหม่นะปีหน้านะครับผมเออก็คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับผมก็ปีใหม่นี้ขอให้คุณผู้ชมสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับผมเออซึ่งส่วนตัวผมก็ยังไม่มีอะไรหรอกของพวกนี้ <laughs> เออก็เรามาประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับคุณผู้ชม เอาไว้เจอกันใหม่ในปีหน้าสำหรับปีนี้ ขอให้คุณผู้ชมโชคดีและ Happy New Year กันนะครับคุณผู้ชม บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า